พ่อเฒ่าเจิม พ่อเฒ่าเจิม เป็นชายชราที่อาศัยอยู่ตามลำพังในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในหุบเขาชนบทอันห่างไกล หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ แห้งแล้งมาก เพราะฝนไม่ตกมานานแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็เหี่ยวเฉา แม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลผ่านหมู่บ้านก็แห้งขอดและขุ่นข้น ชาวบ้านในหมู่บ้านต้องใช้น้ำจากแม่น้ำแห่งนี้ในการดำรงชีวิต ยกเว้นพ่อเฒ่าเจิมเท่านั้น เพราะบ้านของพ่อเฒ่าเจิมมีน้ำตกเล็กๆ และลำธารอยู่ในที่ดินของตนเอง น้ำในลำธารใสสะอาด ผิดจากน้ำในแม่น้ำมาก สองข้างลำธารแคบๆ มีหญ้าและต้นกล้วยขึ้นเขียวชอุ่ม บ้านของพ่อเฒ่าเจิมล้อมด้วยรั้วลวดหนาม มีพันไม้ที่มีหนามปลูกอยู่หนาแน่น เมื่อมีใครเข้ามาในบริเวณบ้านของแก ชายชราจะออกปากไล่ เพราะกลัวว่าคนเหล่านั้นจะมาตักน้ำจากน้ำตก แกคิดว่า หากทุกคนมาตักน้ำที่นี่ แกก็จะไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้อีกต่อไป วันหนึ่ง มีเด็กชายในหมู่บ้านแอบเข้ามาในบ้านของพ่อเฒ่าเจิม แล้วหยุดยืนที่บริเวณลำธาร พ่อเฒ่าเจิมตะโกนเสียงดังลั่นใส่เด็กคนนั้น แววตาจ้องมองด้วยความโกรธ เด็กชายตกใจกลัวเป็นอย่างมาก ทำให้ของบางสิ่งบางอย่างที่เขาถือมาด้วยนั้นพลันล่วงหล่นไปจากมือ เธอเป็นใครเจ้าหนู เธอเข้ามาในบ้านของฉันทำไม ผมชื่อชาลีครับ ผมเพียงแต่เอาเมล็ดทานตะวันเข้ามาปลูกเท่านั้นเองครับ ปลูกทานตะวันหรือ ใช่ครับ แต่ตอนนี้เมล็ดทานตะวันร่วงหายไปหมดแล้ว เธอคิดว่าฉันจะเชื่อเรื่องที่เธอพูดหรือ เธอกำลังจะไปที่ลำธารเพื่อขโมยน้ำของฉันต่างหาก ผมเปล่านะครับ ฉันไม่เชื่อหรอก เธอรีบออกไปเดี๋ยวนี้ ชายชราออกปากขับไล่ด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน เด็กชายคนนั้นก็ตกใจกลัวและรีบวิ่งออกจากบ้านไป สองเดือนต่อมา พ่อเฒ่าเจิมออกมาตักน้ำที่ลำธารในตอนเช้า แกเห็นต้นทานตะวันสามต้นขึ้นอยู่ใกล้ๆลำธาร สองต้นกำลังออกดอกเหลืองอลาม และอีกต้นมีดอกที่กำลังจะบานในไม่ช้า ชายชราแปลกใจมากที่เห็นดอกทานตะวัน พางจ้องมองแล้วนึกย้อนไปถึงตอนที่แกยังเป็นเด็กชายตัวเล็กๆ อยู่กับครอบครัวในบ้านหลังใหญ่ มีพ่อ แม่ พี่ชาย และน้องสาว ทุกคนมีความสุข และที่หน้าบ้านของแกในตอนนั้น ก็มีดอกทานตะวันเหลืองอลาม เป็นดอกไม้ต้นแรก ที่พ่อเฒ่าเจิมได้ปลูกด้วยตนเองในวัยเด็ก มันช่างงดงาม เหมือนดอกทานตะวันที่แกเห็นอยู่ในขณะนี้ พ่อเฒ่าเจิมรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ชายชรานึกไม่ออกว่าต้นทานตะวันจะมาขึ้นที่ริมลำธารได้อย่างไร แต่แล้วแกก็นึกได้ว่า สองเดือนก่อน มีเด็กชายคนหนึ่งเข้ามาในบริเวณบ้านของแก และเด็กชายคนนั้นบอกแกว่า เขากำลังจะเอาเมล็ดทานตะวันมาปลูก พ่อเฒ่าเจิมนึกไปพาง ก็ตักน้ำใส่ตุ่มเล็กๆจนเต็ม แล้วกลับมานั่งพักใต้ต้นกล้วย พ่อเฒ่านั่งดูดอกทานตะวันและคิดถึงเด็กชายคนนั้น ทุกๆวัน พ่อเฒ่าเจิมจะออกมานั่งมองที่ประตูรั้ว คอยให้ชาลีกลับมาที่บ้านของแกอีก แต่วันแล้ววันเล่า ก็ไม่มีวี่แววของชาลี กระทั่งวันหนึ่ง พ่อเฒ่าเจิมก็ตัดสินใจเข้าไปถามชาวนาคนหนึ่ง ชาวนาบอกว่าเขารู้จักชาลี เด็กชายอยู่ที่บ้านหลังเล็กท้ายหมู่บ้าน แต่ตอนนี้เขากำลังไม่สบาย ชาลีเป็นไข้มาหลายวันแล้ว พ่อเฒ่าเจิมจึงกลับไปที่ลำธารอีกครั้ง แกเอาคนโทดินเผาตักน้ำใส่จนเต็ม และเด็ดดอกทานตะวันติดมือมาด้วยสองดอก จากนั้นแกก็ออกเดินทางไปยังบ้านของชาลี เมื่อแม่ของชาลีเห็นพ่อเฒ่าเจิม หล่อนแปลกใจมาก รู้สึกตกใจและไม่รู้ว่าจะทักทายชายชราอย่างไรดี พ่อเฒ่าเจิมเข้าไปในบ้าน เห็นชาลีกำลังนอนอยู่ ใบหน้าของเขาซีดเซียวเพราะเป็นไข้ เขานอนหลับตา แต่ไม่ได้หลับ ชายชราเดินไปใกล้ชาลี และร้องเรียกชื่อเขาเบาๆ ชาลีลืมตาขึ้น เขาเห็นชายชราและดอกทานตะวัน จึงถามพ่อเฒ่าเจิมด้วยความตื่นเต้นว่า ทานตะวันนี้เก็บมาจากไหนครับ ต้นที่อยู่ข้างลำธารไงล่ะ ชาลีลุกขึ้น และจ้องมองชายชราด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปแล้ว เมื่อชายชราส่งน้ำในคนโทดินเผาให้ดื่ม ชาลีก็รับมาดื่มอย่างกระหาย ช่างเป็นน้ำที่อร่อยที่สุด ทั้งสะอาดและจืดสนิท เมื่อชาลีหายดีแล้ว เขาก็ไปที่บ้านของพ่อเฒ่าเจิมอีกครั้ง ชายชราดีใจมากที่ชาลีมาเยี่ยม แกเอากล้วยน้ำว้าสุกจากต้นให้ชาลีกิน ชายชรามองไปที่ต้นทานตะวันอีกครั้ง จึงตัดสินใจบางอย่างแล้วกล่าวกับชาลีว่า ไปบอกพ่อของเธอและชาวบ้านให้มาช่วยกันขุดลอกลำธารนี้ เราจะขุดให้มันกว้างและลึกขึ้น ให้น้ำไหลไปถึงหมู่บ้าน ทุกคนจะได้ใช้น้ำจากน้ำตกนี้ด้วย วันต่อมา พ่อของชาลี ชาวบ้าน และพ่อเฒ่าเจิมก็ช่วยกันขุดลอกลำธาร ทุกคนช่วยกันขุดจนลำธารแคบๆนั้น กว้าง ลึก และมีความยาวไปถึงท้ายหมู่บ้าน ลำธารของพ่อเฒ่าเจิม บัดนี้กลายเป็นลำธารของทุกคน ชาวบ้านในหมู่บ้านกลางหุบเขาแห่งนี้ จึงมีน้ำใสสะอาดจากลำธารไว้ดื่มและใช้ พวกเขายังมีน้ำมากพอที่จะใช้ทำสวนเล็กๆ ทุกคนไม่ลืมรดน้ำในหลุมที่ชาลีเคยตะเวนไปหยอดเมล็ดทานตะวันไว้ ไม่นานนัก ต้นทานตะวันก็งอกขึ้นมา มันเติบโตและขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งไปทั้งหมู่บ้าน ที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่า หุบเขาทานตะวัน นับแต่นั้นเป็นต้นมา ขอขอบคุณเนื้อหาและภาพประกอบจากหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มสอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม กระทรวงศึกษาธิการ และภาพประกอบเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ Google นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ